ผมว่ามันเป็นสิ่งที่มันน่าตื่นเต้นนะฮะ คือจริงๆก็เราก็มีบุคลากรนะครับหรือว่าวิทยากรเนี่ยมาพูดเสวนากันในหลายๆรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียที่เปิดร้านผมเป็นคนชอบกินนะครับชอบดื่มชอบชิมนะครับแล้วก็มีคนที่เขาเกี่ยวกับเรื่องของกาแฟนะครับ expert นะครับ performance ต่างๆผมว่ามันทำให้ กาแฟของไทยเนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับพัฒนาขึ้นในหลายๆรูปแบบอย่างผมเองผมก็ได้คำแนะนำจากรุ่นน้องที่ทำ พาคามาร่านะครับซึ่งดูแลในเรื่องของวัตถุดิบพี่เต๋าต้องลองพี่เต๋าต้องชิมพี่เต๋าอันนี้ให้พี่เต๋าเครื่องชงอันนี้อันใหม่ เนี่ยซึ่งผมโชคดีที่ซานนะฮะรุ่นน้องผมเนี่ยซานเนี่ยเขาเป็น คนแนะนำนะครับแล้วเขารู้จัก รสนิยมเรารู้จักความตื่นเต้นของเราว่าเฮ้ยอันนี้พี่ต้องชอบ เนี่ยผมก็เลยได้อะไรหลายๆอย่างที่นอกจากที่เราจะศึกษาบ้างนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับหรือในหนังสือเนี่ยเราจะได้ซานเนี่ยที่เขาทำปาคามาร่าเนี่ยคอยดูแลผมและครอบครัวซึ่งอยากจะบอกว่าสมัยก่อนคุณยุ้ยเขาเปิดร้านกาแฟ เขาก็มีความรู้เรื่องกาแฟ เสร็จแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ถ้าเราชอบอันเนี้ย เราก็จะกินอย่างเนี้ย คืออย่างอื่นเราก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ได้นะแต่ฉันจะเป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะ
จะมีโอกาสทำร่วมกัน จริงจังไหมคะ
คือผมคงต้องเป็นอาชีพอื่น ผมเป็นนักชิมแล้วก็มีความสุข ที่ได้ลิ้มลองนะครับได้สัมผัส นะครับความหอมหวน ชวนชิมอย่างที่บอกคือกาแฟก็เหมือนกับ ผู้หญิงนะ อย่างตอนนี้เขาชอบดริปใช่ไหมฮะมันก็ต้องค่อยๆรินค่อยๆกรองนะครับเป่าดมนะครับแล้วค่อยๆชิม อย่ามุมมามฮะมันร้อน
คุณยุ้ยแสดงว่าพี่ยุ้ยไม่ได้มีชวนแบบที่แบบชวนแบบทำธุรกิจ
ฮะทำอะไรนะฮะ
เป็นร้านกาแฟแบบ
อ๋อไม่แล้วครับไม่เพราะว่าเขาเคยทำมาแล้วนะครับแล้วก็ด้วยส่วนตัวผมมีอาชีพการงานของผมอยู่แล้วในส่วนหนึ่งซึ่งแต่ว่าถ้าวันหนึ่งลูกโตไปแล้วแล้วอยากทำนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับใช้คำว่าอยากกลับมาทำ นะครับนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าลูกผม5 ขวบกับ6 ขวบฮะมันต้องการ เขาต้องการการดูแลนะครับซึ่งผม happy ที่ผมจะออกไปทำงานได้อย่าง เต็มที่นะครับอดหลับอดนอนแล้วก็มีคนดูแลลูกผมอย่างปลอดภัยอยู่ในที่ปลอดภัยเนี่ย แล้วลูกผมไม่ใช่ 6-7 ขวบแล้วกินส้มตำปูปลาร้าเป็นเลยฮะเพราะว่ามาจากคนเลี้ยงซึ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องบอกกันว่าเฮ้ยเด็กมันก็ต้องมีวิวัฒนาการของเด็กซึ่งในมุมมองที่มันถูกต้อง
คือเราตอนนี้ต้องเอาภรรยาไปทำงานนอกบ้าน
ยังครับแล้วก็ตอนนี้เขาดูแลเรื่องงานให้ผมอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ตอนนี้สิ่งสำคัญคือผมว่าอาชีพที่ ที่พิเศษที่สุด แล้วก็มีความสุขที่สุดก็คือการได้ดูแล ลูกๆนะครับแล้วก็ครอบครัว
น้องๆสอง
ก็เป็นแบบคนอยู่ในบ้านคอยดูแลงานบ้าน
ครับแล้วก็ผมมีพี่เลี้ยงดูแลก็คือ ผมจะมีคุณน้าผมซึ่งก็คนเป็นคนในสายเลือดอยู่แล้วซึ่งเป็นน้องสาวแม่ผมนะครับสิ่งสำคัญคือยุ้ยเขาก็ได้ทำในสิ่งที่เขาชอบคือเขาทำเบเกอรี่เขาก็จะอัพ ลงทุกวันนะครับ IG เขา Facebook เขาผมก็จะเป็นหนูทดลองของเขาตลอดเวลา เดี๋ยวนี้พวกเราลูกเราไม่เคยได้ซื้อขนมปังในเซเว่นกินหรือที่วิลล่าหรือฟู้ดแลนด์กินเพราะว่าตื่นเช้ามาหมดคุณยุ้ยเขาก็จะนั่งทำซึ่งผมว่าผมออกไปทำงานในวงการแล้วผมรักผมมีความสุขผมกลับมาผมได้ action ผมกลับมายิ้มก็เหมือนกันเขาอยู่บ้านเขาดูแลลูกแล้วเขาได้ทำเบเกอรี่ที่เขาได้ไปเรียนมานะครับที่เขาได้ศึกษามาแล้ว เวลาเขาได้โพสต์ลงไปแล้วคนที่อยู่ในกลุ่มที่ทำเบเกอรี่หรืออาหารเนี่ยเขาก็จะมีการพูดคุยมีการวิจารณ์มีการแนะนำแล้วเขามีความสุขผมว่ามันเป็นโลกของใครของมันนะครับซึ่งผมว่าทุกคนทำอะไรก็ตามที่ตัวเองรัก และชอบเนี่ยมันมีความสุขทุกอย่าง
เออน้องๆเป็นยังไงบ้างพี่เต๋าน้องเข้าโรงเรียน
สบายดีครับ เข้าแล้ว
เออเป็นไงผลการ
เข้าตอนนี้สมใจปีหน้านี้ขึ้นป.1 แล้ว นะครับขึ้น P1 แล้วก็สุขใจเนี่ยก็จะเป็นK2
เออ
นะครับก็จะไล่กันมา
ผลการเรียนเป็นไงบ้างคะน้อง
ดีครับดีครับน่าชื่นใจนะครับแล้วก็คือจริงๆผมว่าจริงๆตอนนี้มันเป็นการสร้างพัฒนาการนะครับผลการเรียนบ่งบอกได้ถึงความตั้งใจนะครับอย่างถ้าสมใจตรงนี้อ่อนไปบอกเฮ้ยหนูต้องตั้งใจนะไปถาม teacher เขาก็บอกว่าชอบคุยชอบคุยไม่เป็นไรลูกเขานะแต่เขาก็ดีขึ้นดีขึ้นคือจริงๆแล้วเด็กนะเขาจะมีมุมมองมีวิวัฒนาการของเขาแตกต่างกันไปนะครับเราค่อยๆปรับเพราะว่าเราอยู่เขาตลอดอยู่
เออเข้ากับเพื่อนได้ไหมคะพี่
เหมือนพี่เต๋าค่อนข้างฟิกกับการเรียนของน้อง
ผมต้องการให้เขามีวิชาการที่ผมตั้งใจไว้ก่อน ไอ้เรื่องปฏิบัติเนี่ยชีวิตเนี่ยเวลามันปฏิบัติเนี่ยมันถ้ามันมีหลักการหรือวิชาการที่ถูกต้องเนี่ยแล้วถ้าคุณยิ่งปฏิบัติได้อย่างชัดเจนแล้วก็ ตรงที่คุณเรียนมาหรือคุณชอบหรือคุณรักเนี่ยผมว่ามันประเสริฐมากผมเชื่อว่าการลงทุนเรื่องการศึกษาก่อนมันคือสิ่งสำคัญ ถ้าเราสามารถลงทุนได้นะครับ